สวัสดีจ้าทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องยายบรร ชาแนล พาพี่น้องมาชมวิว ดวงอาทิตย์กำลังขึ้น แต่มีแสงหมอกจางๆอยู่ มีหมอกด้วย ดวงอาทิตย์ก็สวยงามพี่น้อง บรรยากาศแบบนี้หาบ่ได้เด้อบ่ได้ง่ายๆเด้พี่น้องดูเด้อทุกคน มีหมอกด้วยมีแสงอาทิตย์ด้วยเด้ ชมวิวตอนเช้าประมาณ หกโมงกว่าๆ แสงหมอกหมอกประกายหมอก ประกายหมอกกับแสงอาทิตย์ ลงตัวพอดี มาชมหมอกเด้อพี่น้องที่กาฬสินธุ์ ที่บ้าน หมู่เจ้ามีบ่แบบนี้มีบ่ อันนี้เป็นมาสองสามวันแล้วเนาะเป็นแบบนี้เนาะมีหมอกเยอะๆ มีแสงอาทิตย์ขึ้นแล้วหมอกกะบ่ย้านเด้อืมหมอกก็ไม่กลัวแสงอาทิตย์เด้ สวยมากวิวสวยมาก
เอาแต่เฮืองน้ำนี่ยัน
แต่เมื่อก่อน
เอากับไผเนี่ยเหรอ
เอากับอัน เอากับตาหมานนี่